เรื่องนี้ชาวบ้านเขาบอกว่ากลัวและแตกตื่นมากที่จังหวัดชลบุรีอยู่ๆมันมีอะไรผุดๆขึ้นมาเหมือนกับเป็นน้ำเดือดๆๆแล้วมีกลิ่นก๊าซด้วยครับ ดูกันไปเดือดปุดๆอย่างเงี้ยไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งตักขึ้นมาอุ้ยดำปิดปีเลย
โอ้ยเดือดปุด อ่า
<laughs> ไม่ได้มาดูสีนะแต่ให้ดูอุณหภูมิของมัน
ค่ะ
มันเดือดเดือดมากๆถึงขั้นที่ว่าเขาทดลอง อะไร
ยังไง
ทดลองในการลวกไข่ดูนี่มาแล้ว
โอ้ยโอ้โห
ไม่ใช่ลวกก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้โห
<laughs> พี่ลวกมาพร้อมเลยนะ
เอาไข่ลงไป
ฮะ
ลวกไข่ดูฮะ
จุ่มลงไป
แล้วมันทำให้ไข่นั้นสุกได้เลยอะ
เฮ้ยมัน
โอ้ย
แสดงว่ามันต้องร้อนมากนะ
ร้อน ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นตอนเขาปอกไข่ออกมาขาวจั๊วเลย
แล้วไหนดูสิ
ถามว่ากินไหม
กินไหม
ไม่กินดีกว่าครับ
แค่ทดลองให้ดูนะ
อย่าเลย อย่าเลย
แต่ เปิดออกมานี่อารมณ์ไข่ออนเซ็นนะ
เออ
โอ้โหนี่กำลังสุกกำลังดี
อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ
มีซอสไหมมีซอสไหม
บริเวณ เอาถ้ามีซอสแล้วใส่อร่อยเลยแหละ
เอ้ย
อย่าบอกแล้วอย่าไปกินคุณสุภัสราที่นี่นะฮะที่ชุมชนซอย 45 ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีชาวบ้านที่นี่เขาเป็นกังวลว่าเฮ้ยไอ้ที่เดือดปุดๆออกมาแล้วมีกลิ่นแปลกๆเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านหรือไม่เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลบางทรายและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจังหวัดชลบุรีมาตรวจสอบกันก่อนนะครับจุดที่พบน้ำเดือดเนี่ยตรงนั้นน่ะมันส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยนะคล้ายๆกับกลิ่นกำมะถันครับ
ค่ะ
ส่วนพื้นที่ดินโดยรอบเนี่ยมันมีความร้อนอยู่ด้วยนะอย่างที่ผมบอกไปเขามีการทดสอบลวกไข่อยู่ใช่ไหมแล้วทำให้ไข่มันสุกได้อะแล้วนอกเหนือจากนั้นเขามีการทดลองเอา ท่อเหล็กท่อ PVC เนี่ยลงแย่ลงไปซิไปวัดความลึกมันหน่อยตรงนั้นมันลึกสักเท่าไหร่เขาบอกว่าประมาณสักเมตรหนึ่งนะ
เม็ด
ลึกลงไปอย่างนั้นนะโอ้โห
โอ้
แล้วนอกเหนือจากนั้นทดสอบความลึกอย่างเดียวไม่พอไอ้ที่ถืออยู่สีเหลืองๆนั่นคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่ามันคืออุปกรณ์ตรวจสอบกระแสไฟ
ค่ะ
โอ้โหจุดดังกล่าวก็มีการทดสอบก่อนนะถ้าเกิดมันมีกระแสไฟเดี๋ยวจะต้องแบบว่ากันชาวบ้านออกไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นายรุ่งเรืองศิลป์วงสายทองนายกเทศมนตรีตำบลบางทรายเขาบอกอย่างนี้ว่าจุดที่พบน้ำเดือดคาดว่าจะเป็นก๊าซที่อยู่ใต้โคลนเลนจนทำให้น้ำเนี่ยมันเดือดขึ้นมาแบบนี้แต่ก็ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่แน่ชัดว่ามันจริงหรือไม่จริงอันนี้คือคาดการณ์เอาไว้ก่อนเบื้องต้นตอนนี้นำแผงเหล็กมากั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านเอง
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปลองฟังเสียงของท่านนายกเทศบาลบางทรายเล่าถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
ที่ดูแล้วครับจากการสันนิษฐานน่าจะเป็นอะไรครับ
มันน่าจะเป็นก๊าซอะไรสักอย่างอยู่ใต้เลนตรงนี้
เบื้องต้นกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายไหมครับ
ก็กังวลกัน <laughs> ก็เลยเอาแผงเนี่ยมากั้นไม่ให้ชาวบ้านเข้ามา
เขาบอกว่าหลังจากนี้นะครับทางเทศบาลจะประสานไปยังกรมทรัพยากรธรณีให้มาตรวจสอบว่าบ่อน้ำที่มันเดือดตรงนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ค่ะ
แต่ตอนนี้คิดไว้ก่อนไม่น่าจะใช่บ่อน้ำมันอย่างที่ชาวบ้านเขาเข้าใจหลายคนก็ฟันธงไปในเรื่องนั้นไงไอ้ตรงนี้ใต้ดินเนี่ยมันมีน้ำมันหรือเปล่า
อืม ค่ะ จะเป็นแหล่งน้ำมันแหล่งใหม่ของประเทศหรือเปล่า
อาจจะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ขอไปดูหน่อยขอไปดูหน่อยอย่างเงี้ย
ยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวให้กรมทรัพยากรธรณีเข้ามา
อ๋อ
ค่ะ
เช็คเรื่องนี้อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะเรื่องนี้
ค่ะ